สวัสดีครับท่านผู้ติดตามช่อง Get Idea พระเครื่องขลังเกจิดัง จังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้ผมมีเหรียญ รุ่นแรก ของวัดรางหมัน เป็นเหรียญ ออกในปีพ.ศ. 2562 วาระ 8 รอบ เป็นเหรียญ ของวัด จอมสุรินทร์ ได้ นำมา ให้หลวงปู่แผ้วปวโร ปลุกเสกให้นะครับ ด้วยเชื่อในพุทธคุณ ของหลวงปู่แผ้วปวโร เหรียญนี้เป็นเหรียญ วัตถุประสงค์เพื่อนำไป สร้างพระอุโบสถนะครับให้กับวัดจอมสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรก ที่ผมถืออยู่นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับเหรียญขนาด เหรียญรูปไข่นะครับ ยังอยู่ในซีนเดิมอยู่เลยนะครับผม เท่าที่ผมค้นหา ประวัติ การสร้างจำนวนการสร้างนี้ผม ได้มาไม่มาก จำนวนการสร้างนี้ ไม่ทราบว่ามี เหรียญ กี่รุ่นกี่เนื้อบ้าง แต่คาดว่าน่าจะมีเนื้อทองคำเนื้อกรรมการ เนื้อเงิน เนื้อนวะเนื้อฝาบาทและเนื้อ ทองแดงนะครับที่ผมถืออยู่นี่เป็นเนื้อทองแดง ด้านหน้าจะเป็น เหรียญพุทธลักษณะของ พระพุทธรูป ของทางด้านภาคอีสาน แถบ ออกไปทางโซน ศิลปะ เหมือนทางด้านเขมรนะครับ องค์พระจะเป็นหน้าตา ลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นศิลปะ ของ เขมรนะครับ พุทธลักษณะนั่งขัดสมาธิเพชรนะครับ มีฉลองทรงเครื่องนะครับ เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่อง นั่งอยู่บนฐานบัวหงาย ข้างล่างจะมียันนะครับ3ตัว รุ่นนี้เรียกว่ารุ่นมหาเศรษฐีจอมสุรินทร์นะครับ นำรายได้ไปสร้างอุโบสถ พระอุโบสถให้กับวัดจอมสุรินทร์นะครับ รายได้ทั้งหมด ที่ทางวัดจอมสุรินทร์ได้นำมาให้หลวงปู่แผ้วปลุกเสกนะครับ เนื้อฝ่าบาทจะรันเลขนะครับ ที่ผมเห็นอยู่ก็มีเนื้อฝ่าบาทรันเลขอยู่ด้านหลังนี้นะครับ เป็นเลขไทย ส่วนเนื้อทองแดงไม่ตอกเลขนะครับ ไม่รันเลข แต่ว่าจะมีโค้ดปาวโลอยู่ซ้ายมือ หลวงปู่แผ้วอยู่ขวามือ หรือว่าด้านซ้ายขององค์พระด้านขวาปาวโลขององค์พระนะครับ หูเหรียญตันนะครับ ข้างหูเหรียญจะมีลายกนกสองข้าง ด้านบนเป็นยันอักษรขอมหมดเลยนะครับ อักษรขอมหมดเลย ด้านบนเป็นอักษรขอม ด้านข้างก็มีลายประดับนะครับ เป็นลายดอกบัว ดอกไม้นะครับ สองข้างเป็นรูปกากบาทเหรียญนี้มีความหนาพอสมควรนะครับ ประมาณสัก2 มิล 2 มิลกว่าๆนะครับ 2 มิลกว่าๆขอบตัดเกือบสุดนะครับ ขอบตัดนี้เกือบสุดยังอยู่ในซีนเดิมอยู่เลยนะครับผมหูเหรียญลักษณะกลมมนนะครับ มีลายกระหนกสองข้าง หูเหรียญกับขอบเหรียญด้านบน หูเหรียญตั้งอยู่บนขอบเหรียญนะครับ ไม่เชื่อมกันนะครับ ไม่เชื่อมกัน แต่ว่าตั้งอยู่นะครับ ตั้งอยู่ ขอบเหรียญมีลาย ขมวด น่าจะมีลายขมวดนะครับ มีลายขมวดนะครับ ขอบเหรียญมีลายขมวดก้นหอย มีลายขมวดวิ่งอยู่ขอบบนขอบเหรียญนะครับ ต้องใช้กล้องส่องนะครับถึงจะเห็น อันนี้เล็กมาก พื้นผิวค่อนข้างเป็นเสี้ยนนะครับ เป็นเส้นสายฝน วิ่งขึ้น ขึ้นลงนะครับวิ่งขึ้นลง ผิวจะไม่ใช่ เป็นผิวกระจกนะครับแต่ว่าเป็นผิว มีเส้นขนแมววิ่งเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับ มีเม็ดในตา ด้านหลัง จะ ตอกโค้ด เป็นรูปหยดน้ำ เป็นรูปหยดน้ำ เป็นตัวนูนนะครับ โค้ดเป็นตัวนูนเป็นรูปหยดน้ำ หูเหรียญนี่เป็นลายขมวดนะครับไม่เรียบ เขาเรียกว่าลายบางคนก็บอกว่าเรียกลายพญานาคนะครับ ลายพญานาค ขมวดขมวดขมวดอยู่บน หูเหรียญด้านหลังนะครับแล้วก็ตรงขอบเหรียญนะครับจะเป็นลายขมวดหมดเลยนะครับรอบเลยนะครับ ลักษณะเหรียญตัด ออกมามีความคมนะครับ ขอบเหรียญมีความคมมีเนื้อเกินมานิดหน่อย แต่รู้สึกได้ว่า เหรียญมีความคมนะครับ แล้วก็มีเนื้อเกินมานิดนึงนะครับ เนื้อเกินมานิดนึง ตรงบริเวณขอบเหรียญ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เหรียญ ตัวอักษรที่สร้างอุโบสถนะครับวัด จอมสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ทีนี้ผมจะมาบอกว่า เป็นที่โรงงานนะครับสงสัยเขาจะลืมใส่ ตัวสระอุที่ตรงคำว่าสุรินทร์นะครับ เป็น มาตอกสระอุทีหลังนะครับ ตอกสระอุทีหลังที่สุรินทร์นะครับ เป็นรอย ปั๊มลงไปตอกลงไปนะครับเพราะว่า อาจจะเกิดการ ผิดพลาดในการ ตกหล่นของตัวพยัญชนะนะครับมาตอกทีหลังนะครับตรงใต้สอเสือนะครับคำว่าสุรินทร์ คาดว่าจะเป็นทุกเนื้อนะครับ แต่ว่าคำว่าอุโบสถนี่จะเป็น สระอุนี่จะตัวนูนนะครับครบนะครับ แต่ว่าตกคำว่าสุรินทร์นะครับสระอุนี่หายไปนะครับต้องมาตอกสระอุอีกครั้งหนึ่งนะครับซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับเป็นตัวสระอุจมลงไปในพื้นเหรียญ เหรียญนี้เป็นเหรียญแท้นะครับผม ด้านล่างก็เป็นอักขระ อักษรขอม ทั้งหมดเลย ซึ่งผมก็ไม่ได้ศึกษา มามากนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะอธิบาย ได้นะครับว่าคือ เขียนว่าอะไรนะครับ เขียนว่าอะไรแต่ว่าด้านหน้านี้เป็นขึ้นต้นด้วยตัวนะนะครับ นอกนั้นก็ผมก็ไม่ทราบนะครับ ว่า ลึก ถ้าลึกๆลงไปมาก ผมเองก็จะต้องไปค้นหาค้นคว้าอีกนะครับว่า พยัญชนะอักษรขอมนี้เขียนด้วยตัวอะไรบ้างนะครับแต่ก็มีความหมายในทางที่ดีนะครับผม ชื่อก็ดีนะครับ มหาเศรษฐีจอมสุรินทร์นะครับ ปลุกเสกโดยหลวงปู่แพ้วปวโรวัดลางหมันนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกเขียนว่ารุ่นแรก ครบวาระ8รอบของหลวงปู่แพ้วนะครับปี 2562 จะเขียนว่ารุ่นแรกตรงนี้นะครับ เขียนว่ารุ่นแรกตรงนี้นะครับ ข้างใต้ ครับผม มาพร้อมกล่องนะครับ มหาเศรษฐีจอมสุรินทร์รุ่นแรก ปลุกเสกโดยหลวงปู่แพ้วปวโรวัดลางหมัน ที่ระลึกสร้างอุโบสถ จอมสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์นะครับผม เหรียญนี้ผมก็ได้มา แบ่งปันในกลุ่มสมาชิกนะครับเพื่อนำมา ไม่ให้ลืมนะครับ ว่าเหรียญหลวงปู่สร้างไว้กี่รุ่นกี่รุ่น รุ่นไหนที่ผมชอบผมก็จะนำมาไลฟ์ลง YouTube นะครับ เก็บไว้เพื่อใครต้องการจะสืบหาข้อมูล ก็จะได้เอามา เผยแผ่บารมีหลวงปู่แผ้วต่อไปนะครับ ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับเผื่อมี วัตถุมงคลดีๆอะไรผมจะนำมาเสนออย่างต่อเนื่อง ครับผม สวัสดีครับ